เพิ่มสอง ลดห้า เพิ่มหนึ่งคำตอบคือ
หนึ่ง
หนึ่งหรือหกคะ
หนึ่ง
อ๋อหนึ่งถูกต้องแล้วเพราะข้ามไปแล้วเมื่อกี้ต่อไปที่ศูนย์ค่ะ สองเพิ่มห้า เพิ่มสอง ลดเจ็ด เพิ่มหนึ่งเพิ่มห้า ตอบค่ะ
แปด
แปดถูกต้องเกียร์ศูนย์ค่ะหก เพิ่มสอง เพิ่มหนึ่ง ลดสาม เพิ่มห้า คำตอบค่ะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดถูกต้องค่ะต่อไปเจ็ด ลดสาม เพิ่มหนึ่ง ลดสอง เพิ่มสอง ลดห้า คำตอบคือ ศูนย์ตบมือให้หน่อยค่ะเก่งมากนี่เด็กอนุบาลหนึ่งนะคะตบมือให้หน่อยค่ะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อไบร์ทนะคะเก่งมากเลยค่ะโอเค
ไอบี